ทำไมคนทำงานคำว่าทัศนคติจึงสำคัญคะ
คำว่าทัศนคติครับเป็นคำใหญ่เหมือนกันเนาะทัศนคติหรือ attitude ทัศนคติหรือ attitude เองจริงมันมีส่วนประกอบหรือองค์ประกอบเยอะแยะเลย ความหมายทัศนคติเองมันคือเรื่องของมุมมองที่เรามองบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับคนเราทัศนคติแตกต่างกัน เช่น บางคนมองงานว่างานนี้เป็นงานที่ challenge แต่บางคนมองงานนี้เป็นงานที่เป็นภาระ สิ่งสำคัญครับ เราจะทำยังไงล่ะให้การปรับจูนทัศนคติพวกนี้เป็นทัศนคติอันเดียวกัน และเป็นทัศนคติที่สามารถสร้าง positive impact ให้กับองค์กรได้ แน่นอนครับ ทัศนคติสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีทัศนคตินี้เองก็คือเรื่องของ mindset mindset เกิดจากอะไรครับ ตัวสมองเราเองเนี่ย process รับข้อมูลจากประสบการณ์ หรือรับข้อมูลจากสิ่งต่างๆ ที่เราได้สร้างในที่ทำงาน สิ่งจากที่ทำงานคืออะไรครับ ประสบการณ์หมายถึงบรรยากาศในการทำงาน คนทำงาน relationship ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ความผูกพันในการทำงานนะครับ การเข้าใจซึ่งกันและกัน พอเราสร้างจุดจุดนี้ครับ จุดแรกเนี่ย มันจะส่งผลให้เราเองเนี่ยหรือพนักงานเองเกิด mindset ที่เราเรียกว่า mindset ที่เป็น growth mindset หรือ fixed mindset ตัวนี้เองเนี่ยครับ ถ้าพนักงานเองหรือทุกคนเองช่วย support กันพัฒนางานไปด้วยกันนะครับ มองงานเป็นงานที่สนุกงานที่ท้าทาย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี growth mindset ในฝั่งที่เป็นความคิดที่จะเจริญเติบโตไปในอนาคตนะครับ เมื่อไหร่ถ้าเขามี growth mindset แล้วครับ สิ่งที่มันจะแสดงออกมาคือทัศนคตินะครับในการทำงานที่เป็นทัศนคติต้องการพัฒนาเพื่อให้องค์กรเองเนี่ยเจริญไปกับเขาเอง หรือเพื่อให้เขาเองเนี่ยสามารถ drive องค์กรไปพร้อมๆ กับทุกคนในองค์กรได้ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ